ชวนลูก DIY
เย้ สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับ
น ตอนนี้เราก็มาพบกับช่อง ริมา Channel นะคะ วันนี้น้องริมาก็จะมา DIY กระเป๋าค่ะ
โอเค เป็นกระเป๋าตัวนี้นะครับ
อั นนี้นะคะ
ครับ พอเราเปิดกล่องมาก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นส่วนมาให้เยอะแยะมากมายเลย
นี่ค่ะ อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องค่ะ
ครับ ก็จะมีชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ให้มาครบ สายกระเป๋า ผ้าบุด้านใน รวมถึงคู่มือด้วยนะครับ
แล้วก็ไขควงจิ๋ว
ใช่ ครับ เวลาทำเราก็มาไล่ทำตามคู่มือเลยนะครับ คู่มือก็จะมีบอกเป็นขั้นตอนชัดเจน เดี๋ยวเราจะลงมือทำกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังคนดี พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
ไปเรามาเริ่มทำกัน
เย้
ขั้นตอนแรกทำอะไรคะ
แล้วก็เรียงชิ้นส่วนให้เป็นตามรูปที่เราต้องการเลยค่ะ
น้องริมากับคุณพ่อจะทำอะไรนะคะ
ทำลายนี้ค่ะ
ครับลายนี้เดี๋ยวช่วยกันทำลายนี้เนาะ
ค่ะคือว่าชิ้นส่วนเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
ตั้ง กี่ชิ้นนะคะ
119 ชิ้นครับ
119 ชิ้นหนูก็ไม่รู้ว่าจะต่อสำเร็จหรือเปล่านะคะ
พยายามไหมคะ
ค่ะ
สู้ไหมคะ
สู้ค่ะเพื่อจะได้กระเป๋าสวยๆเป็นของตัวเอ
มาเดี๋ยวพ่อช่วยนะคะ
ง ค่ะ
ไปช่วยกันช่วยกัน
ไปเริ่มจากเรียง
เรียงตามแบบ
เรียงก่อน
นี่ไงเขามีแบบให้ดูเนาะ
แกะตัวที่หนึ่งหลัง
เราก็เรียงตามแบบ
เริ่มจากตัวนี้ก่อนอันนี้ห้าเหลี่ยมสีชมพู
หนูเดี๋ยวหนูหาให้ นี่ไงคะเจอแล้วนี่ไง
วางเลย
เจอแล้ว
วางเรียงแถวบนเลยนะคะ
ค่ะ สีชมพู สีชมพูอ่อนทั้งหมด นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะ อุ้ยก็จริง เย้ ตอนนี้หนูก็ต่อเสร็จแล้วนะคะ
โอเคค่ะขั้นตอนต่อไปทำอะไรนะคะพ่อ
ก็ต้องมาใช้ตัวต่อตัวนี้ครับ ให้มาเยอะแยะเลย เอามาต่อแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยเข้าด้วยกันให้ติดกันเป็นชุดแบบนี้ครับ ตามคู่มือได้เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเนาะ
มาเดี๋ยวพ่อสอนหนูก่อน
ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันเรียงกัน4รู เราก็จะใช้4แฉกเนี่ย
ค่ะ
มาประกอบเข้าไป
แบบนี้
ใช่ มาเริ่มกันเลย
ตั้งใจมากเลยเหรอคะลูก
ค่ะ
ใช้ความพยายามสูงมาก
มัน เน้นมากเลยค่ะ
น้องนี่มาต่อครึ่งหนึ่งคุณแม่ช่วยครึ่งหนึ่งนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ช่วยกัน
ตอนนี้กำลังเอาแผ่นที่แม่ประกอบ
กับ
กับแผ่นที่หนูประกอบ
แผ่นที่น้ องริมาประกอบมาประกอบกันเป็นแผ่นใหญ่บิ๊กจัมโบ้
ได้ไหมคะ
ต้องเอาสอดไปในนี้
เก่งมาก
นี่นะคะทุกคนน้องริมาก็ต่อครบแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวน้องริมาก็จะให้คุณพ่อช่วยทำนะคะ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปเริ่มยากแล้วค่ะน้องริมาเริ่มต่อไม่ไหวแล้วค่ะ
มาขั้นตอนต่อไปนะครับก็ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับเด็กๆเพราะว่าทำค่อนข้างยากเลย ก็กลับด้านครับพลิกมาแล้วก็พับครึ่งเลย ตามคู่มือที่เขาบอกมา พับครึ่งเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเริ่มประกอบด้านข้างเนี่ย ให้มาชนกันนะครับ
ตอนนี้กระเป๋าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนการตกแต่งค่ะ
เราจะติดโบใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่โอเคสวยงาม
ต้องติดลงไปอีกนิดนึง
ค่ะ
แบบนี้ลูก
นี่
โอเค สวยงาม
น่ารักจังเลย
ต่อมาใส่
หัวใจ
ติดหัวใจด้วย
เย้
ไหนลองดูสิ โชว์หน่อยค่ะ
กระเป๋าของน้องริมาเองค่ะ
น้องริมาลองใส่ของกันไหม
DIY
ค่ะ นี่ของที่เราจะใส่ลงไปนะคะ
ขนมนม
สเปรย์ ลิปสติก
ขาดไม่ได้เลย
โอ้โห
แล้วก็บรัชออน
โอ้โหใส่ของได้เยอะเนี่ยไหนลองถือให้ดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
หนักไหมคะ
มาค่ะ
อ่ะยืนหน่อยโชว์หน่อยยืนโชว์หน่อย
ไปช้อปปิ้งลาซาด้าเสร็จแล้ว
ช้อปปิ้งลาซาด้าไม่ต้องเอากระเป๋าไปหรือเปล่า
ชอบออนไลน์อยู่ที่บ้าน
โอเคเสร็จแล้ว
สวยงามนี่ฝีมือน้องริมา
กับคุณพ่อ
ช่วยกันคุณแม่ด้วย
DIY บราลิมา
ช่วยกัน 3คนเลยวันนี้
เป็น ครับเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวนะครับ
นี่ค่ะ กระเป๋า DIY สวยๆของน้องริมา
ครับสำหรับเด็กๆบ้านไหนอยากจะลองทำกันดูเดี๋ยวคุณพ่อก็จะฝากลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องริมาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องริมาด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ